เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่จะมาสอนวิธีการดึงข้อแบบง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาเอาใจสายฝึก weight training หรือว่าฝึก body weight นะครับที่ต้องการที่จะดึงข้อให้เป็นครับแต่ว่าไม่ได้มีทุนทรัพย์มากพอในการที่จะไปซื้อยางยืดมาหรือว่าบางทีเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ายุ่งยากมากกับการที่แบบจะต้องเอายางมาเกี่ยวขาแล้วก็ดึงข้อขึ้นไปครับไม่ต้องห่วงครับผมครับเพราะว่าวันนี้ผมมี option ในการฝึกท่าดึงข้อมาเสริมให้ครับนั่นคือการดึงข้อแบบ half pull up นั่นเองครับซึ่งเราจะใช้อุปกรณ์ Smith Machine ในเป็นตัวฝึกของเรานั่นเองครับโดยที่เราจะมีการ set up ตัวของบาร์เอาไว้นะครับให้มีความสูง ประมาณนี้นะครับอยู่ใต้คางของเรานะครับประเด็นสำคัญคือเราจะทำการดึงข้อกันใช่ไหมนะครับเราก็จะทำการ เอามือจับตัวของบาร์ไว้นะครับ หย่อนตัวลงนะครับตัวของคุณเนี่ยนะครับจะอยู่ในท่าเหมือนคล้ายๆนั่งยองๆนะครับแต่จริงๆแล้วคุณทิ้งน้ำหนักตัวของคุณเนี่ยอยู่บนตัวของบาร์ใช่ไหมครับประเด็นสำคัญคือให้คุณออกแรงดึงตัวเองขึ้นไปนะครับโดยที่ใช้ขาของคุณเป็นตัว support นะครับผมจังหวะเตรียมหายใจเข้าครับดึงขึ้นไป หายใจออกนะครับพยายามออกแรงจากขาให้น้อยที่สุดครับใช้ขาเป็นแค่ตัวส่งขึ้นไปเฉยๆนะผมแค่เป็นตัวประคองไว้อย่าใช้ขายืนขึ้นใช้ขายืนขึ้นคือคุณ squat โอเคไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้แขนดึงขึ้นไปและใช้ขาเป็นตัว support ครับ จะเป็นการดึงข้อนะผมจังหวะเตรียมหายใจเข้าครับดึงหายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้าดึงขึ้นไปยืดอกรับ หายใจออกนะครับผ่อนลงหายใจเข้าช้านะครับขึ้นไป หายใจออกนะครับ กลไกการฝึกนะครับผมจะเหมือนกับการดึงข้อเป๊ะๆเลยครับแต่ว่า แรงต้านจะน้อยกว่ามากคุณสามารถที่จะปรับตัวของแรงส่งได้จากการที่คุณใช้ขาเป็นตัวช่วยส่งขึ้นไปนั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณเริ่มแรงน้อยลงก็คือใช้ขาช่วยส่งเพิ่มมากขึ้นแต่เราจะไม่ได้ใช้ขาฝึกเป็นท่า squat โอเคไหมเราจะทำการดึงขึ้นไปแต่ว่าใช้ขาเป็นตัว support เฉยๆครับผมจำนวนครั้งที่เราใช้นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งพักระหว่างเซตอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีครับแล้วให้คุณกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน สามถึงห้า เซตครับแล้วคุณจะเจอว่าคุณจะเริ่มแข็งแรงแล้วคุณจะเจอว่าท่าดึงข้อของคุณมันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆถึงจุดจุดหนึ่งครับผมคุณสามารถ test ได้ด้วยการอะไรรู้ป่ะ ด้วยการปรับมันขึ้นมาให้สูงสุดเลย นะครับ แล้วหย่อนตัวลงนะครับและลองไขว้ขาดูแล้วดึงขึ้นไป ถ้าคุณทำได้แบบนี้เมื่อไหร่ Mission Complete นะครับคือแปลว่าคุณสามารถดึงข้อได้อย่างสมบูรณ์แล้วครับผมแต่ยังไงก็ตามครับทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นครับคุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ